สมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 23 ประจำปี 2563 โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคมพร้อมด้วยนายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติตลอดจนคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมประชุมณตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครโดยภายหลังการประชุมมหาเถรสมาคมนายสิบบวรแก้วงามผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้แถลงผลการประชุมโดยมีประเด็นที่น่าสนใจ
เจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ จึงแต่งตั้งพระศรีปริยัติ อายุ 56 พรรษา
ว่าด้วยการแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งต่างๆประกอบด้วยตั้งที่ปรึกษาระดับเจ้าคณะตำบลและรักษาการเจ้าวาดพระอารามหลวงที่ประชุมมีมติเลื่อนการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่
ผู้ช่วยเจ้า
24 ประจำปี 2563 เนื่องจากเป็นช่วงกฐินกาล นอกจากนี้ที่ประชุมยังอนุมัติการขอจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุโขทัย จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดชลบุรี และรับทราบการขอตั้งวัดในเขตปกครองคณะสงฆ์ต่างๆจำนวน 141 วัด ที่ประชุมรับทราบแนวทางการจัดกิจกรรมสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลวันขึ้นปีใหม่ปี 2564 โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติขอความเห็นชอบกำหนดจัดกิจกรรมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 และทำบุญตักบาตรในวันที่ 1 มกราคม ปี 2564
เริ่มจากงานด้านการปกครองสงฆ์นะครับที่อยู่ ในระเบียบนอกวาระการประชุม ก็คือเรื่องรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดคลองโพพระรามหลวงนะครับ ได้รับรายงานจากพระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือนะครับว่า รักษาการแทนเจ้าคณะภาค 5 รายงานว่าพระธรรมมหา วีรานุวัตร เจ้าวาดวัดคลองโพ พระรามหลวงตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 5 ได้ถึงแก่มรณภาพ จึงเป็นเหตุทำให้ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดคลองโพว่างลง เจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ จึงแต่งตั้งพระศรีปริยัติวิมล อายุ 56 พรรษา 36 ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดคลองโพพระรามหลวง ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์และเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดคลองโพพระรามหลวง อีกเรื่องนึงครับเรื่องของรายงานการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล ปวนปุ ธรรมยุทธ สมเด็จพระวรรณรัตน์ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต ท่านแจ้งตามที่พระเทพสารเมธีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาค 8 ธรรมยุต เสนอตามที่พระภัทรธรรมสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลย เสนอว่า พระครูสุนทรธรรมกิจ ฉายา จิตตวโรอายุ 62 พรรษา 32 เจ้าคณะตำบล ปวนปุ วัดป่าสามัคคีธรรมตำบลหนองหินอำเภอหนองหินจังหวัดเลย ได้ปฏิบัติหน้าที่มาเป็นมาด้วยความเรียบร้อยจนอายุครบ 80 ปีเห็นสมควรยกย่องเชิดชู ให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล ปวนปุ อีกเรื่องนะครับเรื่องแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดคลองโพเมื่อกี้รายงานไปแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่พี่น้องสื่อมวลชน ต้องรับทราบนะครับเนื่องจากว่า มีความเชื่อมโยงกับภารกิจของพี่น้องสื่อมวลชนก็คือเรื่องขออนุมัติเลื่อนการประชุมมหาเถรสมาคมนะครับ ก็ตามที่มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบกำหนดวันการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 24/2563 ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 20 ตุลาคม 2563 ตามที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเสนอนั้น เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเทศกาลทอดกฐิน วัดที่เป็นพระรามหลวงจะได้รับผ้าพระกฐินพระราชทานและพระสงฆ์ต้องปฏิบัติศาสนกิจเกี่ยวกับการรับผ้าพระกฐินพระราชทานตามพระวินัยกำหนด อาจไม่สะดวกต่อการประชุมมหาเถรสมาคม จึงเสนอขออนุมัติเลื่อนการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 24/2563 ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 20 ตุลาคม 2563 ออกไปเป็นวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม 2563 นี่ก็การเลื่อนการประชุมมหาเถรสมาคมนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องที่อยู่ในวาระการประชุมนะครับเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเรื่องของการขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุโขทัย พระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ท่านได้แจ้งขอจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดสุโขทัยจำนวน3แห่งซึ่งประกอบด้วย สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่9ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดเขาอินตำบลท่าชัยอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย โดยมีพระมหาอาคม จันตสีโลเจ้าวาดวัดเขาอินและเจ้าคณะตำบล หนองอ้อเป็นเจ้าสำนัก 2 สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่10ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดถ้ำระฆังตำบลนาขุนไกล อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย โดยมีพระครูโกสิทธิ์บุญโยปถัมภ์ เจ้าวาดวัดถ้ำระฆัง และเจ้าคณะตำบลนาขุนไกลเป็นเจ้าสำนัก 3. สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ 11 ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดใหม่ศรีสมบูรณ์ ตำบลหนองกลับ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย โดยมีพระครูไปจิตวรคุก เจ้าวาดวัดใหม่ศรีสมบูรณ์ และรองเจ้าคณะตำบลหนองกลับเป็นเจ้าสำนัก นั่นในส่วนของการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุโขทัย ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับข้อขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเช่นกันจำนวน2แห่งนะครับ ก็เสนอ โดยพระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือนะครับ ซึ่งมีสำนักปฏิบัติธรรมที่จะตั้งขึ้นใหม่ดังนี้ 1. สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่30นะครับตั้งอยู่ที่วัดดอนแก้ว ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพระใบฎีกาเจริญศักดิ์ เจ้าวาดวัดดอนแก้วเป็นเจ้าสำนัก สำนักที่2ครับสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่31ตั้งอยู่ที่วัดห้วยไกล ตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพระครูธีรกิจโกศล เจ้าวาดวัดห้วยไกลเป็นเจ้าสำนัก ต่อไปเขายังอยู่ในเรื่องของการขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนะครับอยู่ในเขตปกครองสงฆ์หนกลางนะครับ ก็คืออนุมัติการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดชลบุรี ตามที่พระพรหมบัณฑิตผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับ ท่านได้แจ้งขอจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดชลบุรี แห่งที่ 28 นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่วัดพุทธศาสตร์ตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี โดยมีพระอธิการธีรพล เจ้าวาดวัดพุทธศาสตร์เป็นเจ้าสำนัก อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องขอความเห็นชอบโครงการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2564 เรื่องนี้นะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้กำหนดจัดโครงการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2564 โดยการจัดกิจกรรมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวและสังคม จึงกำหนด กิจกรรมและเสนอมหาเถรสมาคมเพื่อขอความเห็นชอบดังนี้ 1. ขอให้วัดทุกวัดในราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศประชาสัมพันธ์เชิญชวนพุทธศาสนิกชนพร้อมครอบครัวลดละเลิกอบายมุขสิ่งเสพติด และร่วมกันจัดกิจกรรมที่เป็นมงคลและจัดให้มีการ สมณทานศีล ฟังพระธรรมเทศน์สวดมนต์เจริญจิตตภาวนาข้ามปีในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 และมีพิธีทำบุญตักบาตรในวันที่ 1 มกราคม 2564 2. ให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์เพื่อแจกจ่ายให้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด และพุทธศาสนิกชนทั่วไป 3. การจัดงานในส่วนกลางจะจัดที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร และจัดที่พุทธมณฑลซึ่งเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาข้ามปี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามความเหมาะสม สำหรับในส่วนภูมิภาค ให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดประสานงานกับคณะสงฆ์และส่วนราชการในจังหวัด กำหนดวัดที่เป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมสวดมนต์และเจริญจิตตภาวนาข้ามปี รวมทั้งประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนพร้อมครอบครัวเข้าร่วมกิจกรรม ที่แต่ละวัดจัดขึ้น โดยให้ทุกจังหวัดแต่งตั้งคณะกรรมการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2564 โดยมีเจ้าคณะจังหวัดเป็นประธานฝ่ายบรรพชิต หากจังหวัดใดมีคณะสงฆ์สองฝ่าย ให้ฝ่ายที่มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์เป็นประธาน และอีกฝ่ายเป็นรองประธาน ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ คณะกรรมการประกอบด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้เกี่ยวข้อง ตามความเหมาะสม และให้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเป็นกรรมการและเลขานุการในการจัดกิจกรรมดังกล่าว นี่ก็คือเรื่องของการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะครับ อีกเรื่องนึงครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสาธารณูปการก็คือเรื่องของขอความเห็นชอบการจัดตั้งวัด ในราชอาณาจักรนะครับซึ่ง มีบัญชีจัดตั้งตั้งแต่บัญชีที่ 26/2563 ถึงบัญชีที่ 40/2563 มีวัดจำนวน 141 วัด ผู้ยื่นเข้ามา 141 รายเรื่องนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับได้เสนอรายงานขอตั้งวัดโดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการพิจารณาและกลั่นกรอง การตั้งชื่อวัด ซึ่งได้ประชุมพิจารณากลั่นกรองตั้งชื่อวัดครั้งที่ 2/2563 เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2563 ณ ห้องประชุมสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงเขตพระนครกรุงเทพมหานคร เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยมีวัดที่ เห็นชอบอนุญาตให้ตั้งวัดจำนวนทั้งสิ้น 141 วัดกระจายอยู่ในเขตการปกครองคณะสงฆ์ต่างๆดังนี้ ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนใต้จำนวน 9 วัด เขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือจำนวน 25 วัด เขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออกจำนวน 53 วัด เขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง 3 วัด และเขตปกครองคณะใหญ่ธรรมยุต 51 วัด